นี่มันวันเกิดฉันนะ แต่คุณกลับซื้อของขวัญถูกๆให้ฉันเนี่ยนะ ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะคุณ
ต่อให้คุณไม่ชอบมันอ่ะ คุณก็ไม่ควรที่โยนทิ้งแบบนี้นี่
คุณดูของขวัญที่เพื่อนๆฉันซื้อให้ฉันสิ มีแต่ของแพงๆแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนะ
นี่คุณจะบอกผมว่า ขอให้ผมซื้ออะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นของแพงๆงั้นเหรอ แอน งั้นผมโอนเงินให้คุณไม่ดีกว่าเหรอไม่ต้องเสียเวลาหาของขวัญด้วย
ก็ดีนะ เอาเป็นพร้อมเพย์หรือว่าสแกนนี่ล่ะ เอ้า ทำไมไม่พูดหน่อยล่ะ อย่างคุณ คุณเอาเวลาไปหาเงินเพื่อทำให้ชีวิตฉันดีกว่านี้ไม่ดีกว่าเหรอ อย่าเก่งแต่ปาก ดูตัวเองสิ เหมือนคนไร้ความสามารถไม่มีผิด คืนนี้ฉันมีเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆนะ ไม่ต้องรอ อ๋อ วันนี้ฉันไม่เข้าบ้านนะ จะนอนกับเพื่อน
แต่ผมซื้อเค้กให้คุณแล้วนะ แถมจองร้านอาหารให้คุณแล้วด้วย
จองแล้วก็ยกเลิกไปสิ เรื่องแค่นี้ก็ต้องให้สอน
เราเลิกกันเถอะ
นี่คุณจะบ้าเหรอ วันนี้วันเกิดฉัน แต่คุณมาบอกเลิกฉันเนี่ยนะ
แอน ก็ถูกของคุณ คนที่เป็นคนบอกเลิกอะคือผม แต่ดูจากการกระทำแล้วอะ คนที่อยากเลิกอะคือคุณไม่ใช่เหรอ แอน ผมทำดีกับคุณทุกอย่าง คุณอยากได้อะไรผมก็หามาให้แล้วผมบกพร่องตรงไหนเหรอ
งั้นคุณก็ซื้อรถซื้อบ้านให้ฉันสิ แล้วนี่อะไร คุณซื้อของขวัญถูกๆให้ฉันเนี่ยนะ ฉันต้องดีใจเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งงั้นเหรอ ขอโทษนะ ฉันทำอะไรเวอร์ๆแบบนั้นไม่เป็น คนอย่างฉัน ลดตัวมาคบกับคุณ แค่นี้ก็ถือว่าคุณโชคดีแค่ไหนแล้ว ยังไม่สำนึกอีกเหรอ และนี่เราแค่คบกันเฉยๆ ไม่เห็นต้องจริงจังขนาดนี้
ไม่เห็นต้องจริงจังเหรอแอน ที่ผมคบกับคุณน่ะ ก็ผมอยากสร้างครอบครัวและอนาคตกับคุณ แต่คุณกลับมาบอกผมว่า ไม่เห็นจะต้องจริงจังงั้นเหรอ
แล้วมีปัญหาอะไรเหรอ ไม่อยากแต่งงานฉันผิดด้วยเหรอ ฉันไม่มีสิทธิ์เลือกชีวิตตัวเองเลยหรือไง อีกอย่างเรื่องแต่งงานรอก่อนไม่ได้หรือไง จะรีบไปทำไม
แล้วคุณจะให้ผมรอไปถึงเมื่อไหร่ คุณจะให้ผมรอจนกว่าคุณจะหาใครไม่ได้ แล้วค่อยมาแต่งงานกับผมเหรอแอน ผมเข้าใจนะแอน ว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างที่เราลงทุนไป มันจะได้ผลตอบแทนกลับมา แต่ผมยอมรับไม่ได้จริงๆ ที่คุณเอาความรู้สึกและความทุ่มเทของผมอะไปย่ำยีและทิ้งขว้างแบบนี้
ฉันไม่ได้ย่ำยีนะ แต่ถ้าคุณจะคิดแบบนั้น ก็ช่วยไม่ได้
อันที่จริงแล้ว ผมกะจะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณมากกว่านี้นะ แต่มันคงไม่จำเป็น หรือมีโอกาสที่จะให้มันแล้วแหละ
มีโอกาสสิคะ เดี๋ยวฉันโทรยกเลิกเพื่อนให้เลยนะ คุณ สำหรับฉันแล้วอะ คุณคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉันเลยนะ
ช่างมันเถอะแอน ผมไม่ใช่เด็กอมมือนะ ที่ดูไม่ออกว่าใครรักผมจริง หรือว่าใครหลอกลวงผม ที่ผมทำเพื่อคุณทุกอย่างอะแอน ก็ผมว่าผมรักคุณ แคร์คุณ และให้ความสำคัญกับอนาคตของเราสองคน แต่ดูจากการกระทำของคุณแล้วอะ มันชัดเจนมากเกินไป จนทำให้ผมหมดหวัง ที่จะเดินต่อไปกับคุณแล้ว เราเลิกกันเถอะแอน
ที่รัก ที่รัก
ปล่อย
ที่รัก ที่รัก